ต้องขอขอบคุณรีคอนแทคที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากค่ะอ๋อนี่นะคะนี่นะคะเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะมีความประทับใจเนาะรับรองคุณภาพเลยร้0ยเซเลยโอ้โหร้อเลยนะคะเยวรีย่านะคะยิ่งเรามาทานเองเห็นผลจริงก็ยิ่งมั่นใจใช่ไหมคะคุณแม่ใช่ค่ะรู้สึกดีขึ้นค่ะอย่างน้ําตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาผ้ามัวนะคะ ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะก็รับประทานมาจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะค่ะแล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงแด้ตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะที่รู้สึกเป็นอาการน้ําตาหยุดไหลสายตามองชัดขึ้นอ๋อกล่องที่2ค่ะกล่องที่2ก็เห็นโอเคแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นมานานนะคะมันเป็นมานานกี่ปีะเออมากกว่า5ปีนะคะมากกว่า5ปีเป็นคนบางคนนี้เขายังนอนเลยหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโมเป็นตัวแกนเป็นายหน้า เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนอเรื่องเงินทองน่ะไม่ไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะใช่ค่ะต้นทีเออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วแค่เราสูญเสียไปเนี่ยคือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลย ก่อนที่พี่ผินจะทานตัวดีคอนแทคที่ผินมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะมีปัญหาสายตาเกอเป็นต้อกระจกค่ะค่ะแล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะโอ้จ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตาแจ่มเลยใช่ไหมคะแจ่มเลยค่ะมองเห็นชัดนะคะมองเห็นชัดเลยค่ะ่ประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีทั้งคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับครับผมให้เต็ม พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้ําตาไม่มีมน้ําตาไม่ไหลหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมใช่ค่ะทานไปหกเม็ด<ม><ม>ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือไม่ไม,ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนอดีใจมากที่ไ,ได้ไปเจอตัวนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้ารู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ําตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนําเกี่ยวกับตัวยาดีคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับกินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในอตาเนี่ยรู้สึกว่าจะลดลงลดลงมากความผ้ามัวของสายตาเนี่ยก็ดีขึ้นนะมองชัดเจนอ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสัก สิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับครับผมให้เต็มก่อนที่พี่ผิวจะทานตัวดีคอนแทคที่ผิวมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะมีปัญหาสายตาเกือบเป็นต้อกระจกค่ะค่ะแล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะโอ้จ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตาแจ่มเลยใช่ไหมคะแจ่มเลยค่ะมองเห็นชัดนะคะมองเห็นชัดเลยค่ะคือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับอาการคือตาจะแดงนะครับค่ะ จะแสบเคืองตานะครับเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย<ช>น้ำตาไหลตลอดนะครับเวลาโดนลมนี่ก็แสบเพืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะน้ำตาจะแดงมากแต่คิดว่าตอนนี้นะค,ะค่ะน้ำตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ําตาค่ะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ๋อทานประมาณกี่กล่องคือน้ําตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับคือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับค่ะตอนที่เป็นนะคะคุณตานีอยการต้นเนื้อมีแอนิเมตไหมคะมีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ําตาไหลตลอดค่ะค่ะ แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนโลมก,ก็น้ําตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะมันจะแดงสองข้างเลยค่ะอ๋อค่ะค่ะพอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้ําตาไม่มีน้ําตาไม่ไหลยหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ด<ม>ใช่ไหมใช่ค่ะทานไปหกเม็ดก<ม>็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนดีใจมากที่ได้มาเจอตอนนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้าเห็นผลชัดเจนเลยครับที่ว่าอที่เป็นเหมือนวันขา,ขาวข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้นส่นทานเมนียนายังไงบ้างคะก็ตาผ้าตาบัวมองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเห็นบ้านมีน้ำตาออกด้วยใช่ๆๆ,ๆตาบอด แลหลังทาปานเ็นทานก็ใประมาณกี่วันคะที่ทานเสแล้วก็สัมัไป2-3วันนีคะะใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะเรื่องปัญหาตามมวเป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้พวกมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนํานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะะแล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะก่อนทานพี่วนนี้มีปัหาสายตาไจ๊ะา ตามัวแล้วก็อะไรอ่ะดนลมอ่ะไม่ได้ดูทีวีก็ไม่ชัดอ๋อค่ะเห็นบอกว่าไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดแล้วแต่ก็ยังที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะเรื่อเลยก็เลยสั่งดีคอนแทคอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้างดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น อ๋อค่ะน้ำตาก็ไม่ไหลอ๋อ,อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้ประมาณหกเจ็ดวันเนี่ยตอนที่เก่อนที่จะทานนะคะมีบถักสายตายังไงคะเริ่มรู้สึกแสบตาแสบแสบเบ้าตาเนี่ยะค,ะค่ะและ้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลนะคะน้ำตาไหลเป็นมานานนี่ยังคะนานมากแล้วค่ะนานมากแล้วเนาะแล้วจะถึงได้ทานดิฉันถักเป็นไปวันกี่กล่องคะถึงได้เห็น นแะท็กแรกจะรู้เลยค่ะเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหลตาแห้งโอ้ตาแห้งกับนีตาชุ่มชื้นไดู้แสงได้นะคะอ๋อตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่าดีแท็กสามารถช่วยฟื้นดวงตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีร์แท็กสิบคะแนนนะคะให้คะแนนเท่าไหร่คะหยุดคะแนนเดินสิบนี่ไม่ตีองใส่แว่นเลยนะหนู้สึกไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ไม่ต้องใส่ขับรถอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งแว่น คนนั้นบางคน of of them, น ar, s. <S หห i, dumpling, ี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรที่เราปล่อยไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนอะไรเรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าใช่ไหมตราใดที่เรายังหาได้น่ะใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมากใช่จริงๆ ตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนะี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ยคือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าละแต่วันนี้นะคะพวกแกมาตอกย้ํานะคะผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงคะมาฟังกันเลยค่ะตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อยเอนะคะมีออยแล้วก็จัดจาหน่ายมาแล้ว10ปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุกกะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องพวกอยู่นะคะก็จะเห็นว่าพวกคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็ เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะดีคอนแทคดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคนะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะพุกจะมานะคะแนะนํานะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจําเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ การดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะ <i> เนื่องจากตัวดีคอนแทคเนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วดุกหนักมากๆนะคะก็ทําให้นะคะผู้มีอาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทําสินค้าลอกเรียนแบบแล้วก็จะจําหน่ายราคาที่ถูกกว่านะ,ะวันนี้นะคะแนะนํานะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสังกรุ๊กของแท้แน่นอนนะคะ <i> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัวดีคอนแทคจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะสีทองแบบนี้เลยนะคะสีทองแบบนี้นะคะแล้วจะมีพลาสติกนะคะ ซีนไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกท่านด้านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด้านนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งะคะก็คือตรงนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า QR Code นะคะ QR Code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า QR Code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะ จะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นคันเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกรมตรงนี้นะคะจะเป็นอ่าโฮโลแกรมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า ดีเน็ตเวิร์กนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะจะจำหน่ายโดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ไวสำหรับออยนะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะเลขออยระบุชัดเจนนะคะเราได้รับการยืนยันและรับรองจากออยค่ะมั่นใจได้เลยนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสก,กัดสมุนไพรธรรมชาติ100%ค่ะถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่า สั่งซื้อสินค้ากับพุกนะคะยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนนะได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะไม่มีหมดอายุมีรถใหม่มาตลอดเลยนะคะจากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะก็ทําให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะพว,พวกจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสําหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะให้ตัดสินใจซื้อนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือตัวแทนจําหน่ายนะคะตัวแทนจําหน่ายที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้รับบัตร s ออย่างนี้ค่ะบัตร SM นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะหรือว่าด้กเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านออข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคแล้วก็สามารถที่จะให้คําแนะนํากับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสําหรับใครที่ไม่มีบัตร SM นะคะทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้าดีคอนแทคกับบุกนะคะได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าบวกนะคะได้รับบัตร SM เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่เพียงแค่นั้นนะคะุวกนะคะยังเป็นโค้ดประจําสํานักงานใหญ่และนะคะลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะวันนี้นะคะเรามีภาพนะคะเก็บภาพมาฝากทุกท่านนะคะว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะจากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่พวกลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัด ร้อยเอนะคะท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเครื่องตาน้ำตาไหลนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคเพียงแค่2เม็ดแรกนะคะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงาการแสบเครื่องหายไปแล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะแต่จริงแล้วพวกเราเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะดีคอนแทคค่อนข้างดังดังมากๆนะคะแล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สําหรับคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัวแสบเครื่อนตตาาน้หล ต้อลมต้อหินต้อกระจกปุ้นในตาเสื่อมจอประสาทต,ตาเสื่อมนะคะแล้วการ<อ>ฟื้นฟูนฟนฟนค่ะจะเห็นผลยังไงนะคะสามารถที่จะโทรมาติดต่อบุ๊กได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะปรับราคาโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะสําหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะดีคอนแทคอาหารเสริมสําหรับดวงตาเพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวันยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน